สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม บ่าวเฒ่าจะเดินทางท่านผู้ชมนะครับ จะเดินทางนะครับไปโรงพักนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเคยแจ้งเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องไว้นะครับผม บ่าวเฒ่าไม่มีเพจเฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชม นะครับ มีเพจปลอมนะครับ เพิ่นเอารูปนะครับผม เอาชื่อบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม ไปเฮ็ดเป็นเพจปลอมท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ไปโพสต์นะครับ แล้วก็มีแปะลงแปะลิงก์นะครับท่านผู้ชม ถ้าบ่าวเฒ่าจะบ่มีเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ บ่าวเฒ่าจะไม่มีเพจเฟซบุ๊กนะครับ มีแต่ช่องยูทูบอย่างเดียวนะครับ ก็เคยแจ้งเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะเลยจะพาเดินทางท่านผู้ชมนะครับ ไปโรงพักนะครับ ไปแจ้งความนะครับท่านผู้ชม กำลังเดินทางไปนะครับผม นะ เพราะว่าเพิ่นเอารูปเฮา เอาชื่อเฮานะครับ ไปเฮ็ดเพจปลอมท่านผู้ชม โดยที่เรานะครับ โดยที่เราบ่แม่นโตเฮาท่านผู้ชม มื้อนี้ก็จะเลยเดินทางไปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นไปโพสต์เอาตัวเลขของผู้นั้นผู้นี้มาโพสต์ท่านผู้ชมนะครับเนาะ แล้วก็มีแปะลงแปะลิงก์หยังนะครับผม เป็นสิ่งที่บ่ดีนะครับ เฮาก็จะเดินทางไปแจ้งความนะครับท่านผู้ชม กำลังเดินทางท่านผู้ชมนะครับ เดินทางไปนำกัน มื้อนี้มีเวลานะครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับ บ่าวเฒ่าบ่มีเพจเฟซบุ๊กเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม มีแต่ช่องยูทูบนะครับ ช่องยูทูบอย่างเดียวนะครับ ช่องยูทูบนะครับผม นะครับ บ่มีเพจนะครับ เอฟซีก็โทรมาบอกหลายท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีก็โทรมาบอกหลายนะครับผม มาเห็นนะครับ เพิ่นเอาไปเฮ็ดบ่ดีนะครับท่านผู้ชม เป็นชื่อเฮา เป็นรูปเฮานะครับ เฮาก็ต้องรักษาสิทธิ์เฮาไว้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมจะไม่มีโพสต์นะท่านผู้ชมเด้อ จะบ่มีโพสต์นะครับผม จะมีแต่คลิปวิดีโอนะครับ มีแต่ช่องยูทูบอย่างเดียวนะครับ มีที่ช่องยูทูบอย่างเดียว ที่เพจเฟซบุ๊กไม่มีนะครับท่านผู้ชม แจ้งเอฟซีนะครับ วันนี้ก็จะเดินทางนะครับผม พุ้นละนะครับ <laughs> เดินทางไปนำกันนะครับท่านผู้ชม จะไปแจ้งความไว้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าไม่ใช่ตัวเรานะครับผม เพจปลอมท่านผู้ชม เป็นเพจปลอมนะครับ เอานะครับ จั่งไปพ้อกันอยู่พุ้นท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางมาถึงโรงพักแล้วท่านผู้ชมนะครับผม เอา เดี๋ยวขึ้นไปหาเจ้าพนักงานนะครับผม มาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าขึ้นไปหาเจ้าพนักงานก่อนนะครับผม ครับท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเฒ่าก็ได้ขึ้นไปพบพนักงานเพิ่นแล้วนะครับผม ก็ได้แจ้งความไว้แล้วนะครับ เจ้าหน้าที่พนักงานเพิ่นก็ให้คำแนะนำที่ดีนะครับ เพิ่นก็ว่าถ้ามีปัญหาหยังนะครับ ก็ให้เข้ามาพบเพิ่น ให้มาหาเพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็เดินทางนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าบ่มีเพจเฟซบุ๊กเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ไม่มีเพจเฟซบุ๊กนะครับ มีแต่ช่องยูทูบอย่างเดียวนะครับ ช่องยูทูบท่านผู้ชม ทางเพจเฟซบุ๊กไม่มีนะครับ เป็นเพจปลอมนะครับ ที่เขาเอาตัวเลขแล้วก็มาโพสต์ท่านผู้ชม นี่คือเพจปลอมนะครับ แล้วก็มาแปะลิงก์นะครับผม สิ่งที่บ่ดีนะครับ บ่าวเฒ่าจะไม่มีแปะลิงก์ จะบ่มีหยังเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ ก็เลยเดินทางมาหาเจ้าหน้าที่พนักงานเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ให้คำแนะนำที่ดีนะครับ ก็มาแจ้งความแล้วครับ แจ้งความไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ เพิ่นว่าถ้ามีปัญหาหยังก็ให้เดินทางมาหาเพิ่นได้นะครับ เพิ่นก็ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ ผมฝากแจ้งเอฟซีแฟนคลับนะครับ ทางช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับท่านผู้ชม นะครับ บ่มีเพจนะครับท่านผู้ชม ถ้าเห็นคือเพจปลอมนะครับ นะครับ ขึ้นไปคุยกับเจ้าหน้าที่พนักงานเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นก็ให้คำแนะนำที่ดีท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นว่าถ้าติดหยังนะครับ ถ้ามีหยังเพิ่นก็ว่าให้มาหาเพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็เลยเดินทางมานะครับ ก็นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าแจ้งความไว้แล้วนะครับท่านผู้ชม เพจปลอมนะครับ เพจปลอม นะ เพราะว่า เอาฮ่มมาฮ่มอีกก่อน เขาเอาชื่อนะครับ เอาชื่อบ่าวเฒ่า Channel นะครับ เอารูปภาพโปรไฟล์เฮาไปเฮ็ดนะครับ ไปเฮ็ดเป็นเพจปลอม ท่านผู้ชม เฮาก็มารักษาสิทธิ์เฮานะครับ ว่าไม่ใช่ตัวเรานะครับ เพราะว่าเราไม่มีเพจนะครับ บ่ได้สร้างเพจ บ่มีเพจท่านผู้ชม นะครับ ก็จะมีแต่ช่อง YouTube ที่ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับท่านผู้ชม จะไม่มีแปะลิงก์นะครับ แปะลิงก์อีหยังก็จะบ่มีท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เอานะครับ ไป
ถ้าอยากติดตามบ่าวเฒ่าก็คือ
ที่ช่อง YouTube
ค่ะ
นะครับ ช่อง YouTube อย่างเดียวนะครับ มีสองช่องนะครับผม เอานะครับ เดินทางไปหากินข้าวนะครับผม เจ้าหน้าที่เพิ่นกะ
เพิ่นให้คำแนะนำดี
ให้คำแนะนำดีนะครับ เพิ่นกะบอกดีท่านผู้ชม เพิ่นให้คำแนะนำดี เพิ่นว่าถ้า <coughs> ดีแล้วนะครับ ที่เฮามายืนยันตัวตนนะครับ ดีแล้วที่เรามายืนยันนะครับ ยืนยันตัวตนเฮาว่าไม่ใช่เรานะครับ เพิ่นว่าดีแล้วนะครับ ดีแล้วที่มานะครับท่านผู้ชม ถ้ามีปัญหาหยังเพิ่นก็ว่าให้เขามาหาเพิ่นได้นะครับ เขามาปรึกษา เขามาหาเพิ่นได้นะครับ เพิ่นก็ให้คำแนะนำที่ดีนะครับ เราก็ เฮาก็มายืนยันตัวตนเฮาท่านผู้ชมนะครับ มายืนยันว่าบ่แม่นเฮานะครับ <laughs> ว่าไม่ใช่เรานะครับผม เพราะว่าเราไม่มีเพจนะครับ เราไม่ได้สร้างเพจนะครับ บ่มีเพจท่านผู้ชม เอานะครับ แต่จะกลับไปกินข้าวก่อนนะครับท่านผู้ชม เอา ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ